ครับผมนี่คือปูนิ่มผัดซอสมะขามนะครับเราจะกินแบบว่าโดยที่ไม่ต้อง ใส่น้ำจิ้มนะกินเฉยๆเป็นไงนะฮะ ข้างๆ ซอสมะขามพออร่อยนะ มันก็ดูนะ น้องอาจิ้มซีฟู้ดลองดูว่าเข้ากับปูนิ่มหรือเปล่า นะครับนะฮะเป็นจิ้มซีฟู้ดเลยเข้ากับปูนิ่มก็ลองดู ลงตัวครับอร่อย นี่ก็ซีฟู้ดเลย แต่ปลากระพง คั่วพริกไทยดำก็ได้ แต่ปูนิ่ม กับซอสมะขามก็อร่อยนะฮะเข้ากันเพราะมันเป็นทะเลเหมือนกันต่อไปชานะครับเดี๋ยวลองกินเปล่าๆโดยไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะครับว่าจะอร่อยไหมลองดู อร่อยดีอ่ะ200 บาทครึ่งตัว
เยอะอยู่
ลองแบบมีน้ำจิ้มบ้าง
เป็ดอบใบชาถูก
เดี๋ยวเราไปชาครับ จะออกเค็มๆนะครับเค็มๆ มีน้ำจิ้มนะครับออกเค็มๆดูมันจะเข้ากันหรือเปล่า กรอบ เอาหวานหวานจิ้มแบบหวาน
ข้าวติด
หวานหวานตัดเค็มก็หายเค็มนะ จะลองดู ปลากระพงคั่วนะฮะ ที่ไทยดำ ครับ ถ้าใช้ได้ พอกินได้ดีกว่า ปริมาณน้อยน้อยน้อยมากอะ ครับผมตอนนี้อยู่ที่ร้านบ้านรับรองนะครับอยู่ที่ หลังพาราไดซ์ศรีนครินทร์นะครับแล้วเราตรงไปเนี่ยจะเป็นสวนหลวงร 9ซึ่งหมู่บ้านแถวเนี่ย จะกว้างขวางสวยสะอาดนะฮะและบรรยากาศดีนะฮะบ้านรับรองออกทีวีหลายครั้งแล้วครับจะเป็นช่อง 3 ช่อง 5 นะเดลินิวไทยรัฐก็ได้ออกนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเขาบอกอาหารอร่อยราคาไม่แพง เราเข้าไปดูกันว่า จริงหรือเปล่าตามเขารีวิว หรือเปล่าครับเดี๋ยวเข้าไปครับตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารนะบ้านรับรองนะครับรายการอาหารก็คือ มันเริ่มที่180 บาทนะครับราคาอยู่ราคากลางๆออกไปทางแพงนะครับ ไอ้บอกรีวิวว่าถูกมากๆอันนี้ไม่จริงนะฮะ ถูกอย่างนึงคือเป็ดอบใบชานะฮะ 399นะครับจากราคา800นะครับลด 50% อย่างอื่นก็ถือว่าไม่ได้ถูกนะครับแล้วก็มี vat 7% ด้วย นะฮะ อย่างเช่นเนี่ยไก่ผัดพริกแห้งเม็ดมะม่วงเนี่ย180 บาทราคาเริ่มต้นนะฮะ นะครับส่วนใหญ่อยู่ที่200ขึ้นนะครับผมปลาช่อนน่าจะเป็นยำสมุนไพรนะครับชื่อว่าปลาช่อนบ้านรับรองก็400 บาทนะฮะ น้องปลาช่อนนี่กี่ขีดครับเนี่ย8 ขีดถึง
ประมาณ 8 ขีดค่ะ
นะฮะน้องก็บอกประมาณ
8 ถึง9 ขีด
8 ถึง 9 ขีดนะครับ นะฮะดูรายการอาหาร ในการประกอบในการตัดสินใจ ครับเขากว้างขวางนะครับร้านสะอาดนะครับ ก็ ที่ถูกกินก็เป็ดอบใบชานะครับ ปูนิ่มนะฮะผัดเนี่ยนะฮะ300ก็ปริมาณไม่เยอะ ใบชาครึ่งตัว200นะครับนะฮะแล้วก็ ผัดปูนิ่มนะครับ300 บาทหากินยากนะครับเดี๋ยวรออีก2รายการปลากระพงคั่วพริกไทยดำนะครับ300 บาทครับเน้นว่า300 บาท ปริมาณถือว่า ค่อนข้างออกค่อนข้างแพงนะครับตามเทียบอันเหลาถูกกว่าเยอะให้เยอะกว่าที่นี่นะครับ นะฮะอันนี้ก็สะนี่ครับ ปูนิ่มผัดซอสมะขามก็300นะครับปริมาณน้อยครับถูกนี่ก็คือเป็ดอบใบชาเนี่ยนะครับผม นะฮะ ปลากระพงคั่วพริกไทยดำ300 บาทปริมาณนี้เดียว ปลากระพงผัดคั่ว พริกไทยดำนะครับเมื่อใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วรู้สึกมันลงตัวอร่อยดีนะครับ แล้วแต่คนชอบแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ชอบนะครับว่า พอใส่ข้าวจิ้มมันแห้งนะครับพอใส่นี่มันก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำก็อร่อยดีนะฮะลองดู โซ ต่อไปชานะครับเดี๋ยวลองกินเปล่าๆโดยไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะครับว่าจะอร่อยไหมลองดู อร่อยดีอ่ะ200 บาทครึ่งตัว
เยอะอยู่
ลองแบบมีน้ำจิ้มบ้าง
เป็ดอบใบชาถูก
เจอใบชาครับ จะออกเค็มๆนะครับเค็มๆ มีน้ำจิ้มนะครับออกเค็มๆดูมันจะเข้ากันหรือเปล่า กรอบ เอาหวานหวานจิ้มแบบหวาน
ข้าวติด
หวานหวานตัดเค็มก็หายเค็มนะ ลองดู ปลากระพงคั่วนะฮะ พริกไทยดำ ครับ ถ้าให้ได้ พอกินได้ดีกว่า ลองดู ปริมาณน้อยน้อยน้อยมากอะ ราดซอสมะขามนะครับแต่ดูมันแห้งๆนะครับเนี่ยมันจะอร่อยหรือเปล่านะฮะ ลองดู กินจะไม่ต้องกินกับข้าวก่อนนะลองดู ลองดู แห้งไปนิดนึงถ้าคนชอบแห้งก็โอเค บางร้านจะไม่ทอดแห้งขนาดนี้นะครับแล้วแต่ความชอบแต่ละคนแล้วกัน ชอบเขากินได้ น้ำบ้าง แห้งไปหน่อย ทีนี้ปลากระพง คั่วพริกไทยดำนี่ก็แห้งทอดแห้งไปนะครับ นี่ก็แห้ง ขึ้นชื่อถูกจริงๆก็คือเป็ดอบใบชา ตัว399เราตัวนี้มากนะครับ อะไรนะแกงหอยขมนี่ป่ะ
แกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหอยขมนะครับ กินโอ้โหกินผักขึ้นเลยครับเนี่ย อร่อยเด้งดึบ
น้ำไม่ค่อยข้นน่ะ
น้ำไม่ค่อยข้นตัวหอยเด้งดี
น้ำใสๆแกงคั่วมันต้องน้ำข้นๆ
น้ำมันใสไปหน่อย แล้วตัวหอยโอเคสด ครับ 1,150 บาทนะครับร้านนี้มีแว็กด้วยนะครับแล้วก็น้ำในขวด25 บาทนะครับต้องบอกว่าข้าวเขาอร่อยนะครับนะฮะ แต่ว่า แกงหอยขม นะฮะแกงคั่วหอยขมเนี่ยนะครับ น้ำอร่อยแต่เสียอย่างเดียวน้ำมันใสไปฮะ มันใสไปความเข้มข้นของน้ำจะน้อยไปแต่หอยขมนี่สดครับผม